ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 19 มีนาคมนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ งานเคลือบสีอ่อน สีธรรมชาติเลยนะครับ ใส่ชุด CZ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิลนะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ พร้อมแกะลายหน้าหลัง ครอบไกอลูครอบแม็กสีดำนะครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงมือสอด รองแก้มสองข้างนะครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทรงกำคอทรงมือสอดนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ราคาไม่แพงครับ รับทำหมดนะครับ CZ 452 455 457 นะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.